ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ topic ของเราคือ เค้าตกหลุมรักคุณรึยัง และวิธีที่จะทำให้เขาตกหลุมรัก สวัสดีคุณเบญจมาศนะคะ สวัสดีคุณสินัทนภาคุณนกเนาะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณสมใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแดงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณน้องเอนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหนูนัทนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสตางค์สวัสดีค่ะ คุณนุ้ยนะ คุณมณชัยเนาะ คุณนัทธิดานะ คุณป้าข้างบ้าน <laughs> อยู่ทุกด้อม คุณหนูนัทนะ คุณกัญญา คุณยูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณนีนี่นะคะ สวัสดีค่ะ มาสายหน่อยในวันนี้นะ สวัสดีคุณแพรนะคะ คุณแพรว คุณแปวนะคะ อ่ะ หมอจำได้แล้ว คุณแปวนี่เอง คุณนัทนัทนัทนภัสนะคะ คุณ คุณหญิงนะ คุณนรสิงห์ คุณมะปราง หมอจำได้แล้ว คุณมะปราง สวัสดีคุณกล้วย คุณพับพา คุณแม่แจ๊สนะคะ คุณนันนภัสนะคะ คุณต่าย คุณอุ้มนะคะ คุณอ้อย <laughs> คุณหมอคนสวยอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณกุ้ง คุณบ๊อบ คุณภูชง ผู้ชงเนาะ คุณฟิลลิ่ง คุณอาซอเตยนะ คุณเอล่านะ คุณเอล่าหมอก็จำได้ด้วย คุณเอล่าเพยนะคะ โอเคนะคะ topic ในวันนี้นะคะ ก็คือว่าเค้าตกหลุมรักคุณหรือยัง และวิธีที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณเนาะนะคะ คุณนุชสวัสดีค่ะ คุณนงรัก คุณมา มา มา คุณแหม่มเหรอ นะคะ คุณสุมา คุณเจี๊ยบ คุณจอม คุณจำเรียงนะคะ โอเค ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ คุณมะปรางนะคะ อ่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันละนะ คุณพิมพักแม่นมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณอรสา หมอจำได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแจน สวัสดีมาแล้ว คุณ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณปัก ใครปักตะไคร้ <laughs> คุณกันนิกา สวัสดีค่ะ อ่ะ เริ่มเหรอ เริ่มเหรอ นะ ขอคนหนึ่งหนึ่งคนละหนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณมากเลย topic ในวันนี้ก็คือว่าเขาตกหลุมรักคุณหรือยัง แล้วก็วิธีที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณเนาะนะคะ มาแล้วคุณนิกสวัสดีค่ะ คุณก้อยผิวใสหมื่นล้านนะ สวัสดีค่ะ คุณเฮีย คุณบาส คุณพันพลอยนะคะ อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยนะคะ topic ในวันนี้เขาตกหลุมรักคุณหรือยังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวจะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ อ่ะ สามกอง สามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม โอ้ เดี๋ยวนะ กองที่สาม โอเค อืม <coughs> กองที่หนึ่ง สอง และสามนะคะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า เค้าตกหลุมรักคุณแล้วหรือยัง พร้อมวิธีการที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะคะหนึ่ง สอง และสามใครสับสนฟังมากกว่าหนึ่งกองเลยใครที่เลือกได้เด็ดเดี่ยวก็ฟังกองเดียวได้นะจ๊ะนะคะกองหนึ่ง สอง และสามนะคะโอเคเลือกกันเลยเลือกกันเลยระหว่างนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะที่รักสวัสดีค่ะคุณดาสวัสดีคุณสาวไทยบ้านขอบคุณของขวัญด้วยนะคะทุกคน <laughs> ขอให้แฟนน่ารักเหมือนหมออ้ำได้เลยสาธุสาธุค่ะนะคะโอเคเลือกเลือกกันมาละเลือกกันมาแล้วนะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ <laughs> ชอบชอบอ่ะโอเคมาทันด้วยนะคุณเซนนะหมอจำคุณเซนได้ละ นะโอเค เริ่มเลยนะพร้อมแล้วกองที่หนึ่งพร้อมไหมกองที่หนึ่งพร้อมแล้วขอเอ่อขอหัวใจหนึ่งดวงให้หมอหน่อยนะคะเป็นการ confirm นะคะว่าพร้อมแล้วนะคะหัวใจหนึ่งดวงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะหัวใจหนึ่งดวงหัวใจหนึ่งดวงนะคะ หัวใจหนึ่งดวงสีแดงก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะหัวข้อก็คือเค้าตกหลุมรักคุณรึยังพร้อมวิธีการที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะคะเออขอบคุณของขวัญนะคะมาและคุณดาด้าหัวใจมาละอ้ามาแล้วมาแล้วกองหนึ่งพร้อมแล้วนะหมอจะไปกองหนึ่งแล้วนะใครยังเลือกไม่ได้นะคะรีบเลือกเลยนะคะใครเลือกได้แล้วนะคะรอฟังใครสับสนฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยใครที่เข้ามาจังหวะไหนจังหวะนั้นคือของของคุณไปเลยนะบอกเพื่อนด้วยเด้อนะอ่ะโอเค เริ่มต้นกองที่หนึ่งเดี๋ยวหมอต้องเรียงไพ่ไว้ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวงง <laughs> กองที่หนึ่งพร้อมแล้วนะกองที่หนึ่งพร้อมไหมพร้อมหนึ่งนะพร้อมนะพร้อมนะโอเคพร้อมแล้วหัวข้อนะคะก็คือ นะหัวข้อคือ เค้าตกหลุมรักคุณรึยังและวิธีการที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะคะมีให้เลือกสามกองหนึ่ง สองและสามตอนนี้กำลังจะเริ่มกองที่หนึ่งแล้วนะทีมหนึ่งทีมกองหนึ่งมาแล้วนะนะอ่าจะเริ่มแล้วนะกองที่หนึ่งนะกำลังจะเริ่มแล้วนะกองที่หนึ่งนะใครยังเลือกไม่ได้อ่ะให้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะนะหนึ่ง สองและสามนะคะหนึ่ง สองและสาม สามกองนะหนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สองและสามตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไม่ได้ฟังมากกว่าหนึ่งกองเลยนะคะเอ่อใครเลือกได้แล้วเด็ดเดี่ยวเลือกเลยเนาะพร้อมนะคะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะกองหนึ่งไปแล้วนะไปแล้วนะนะส่วนใครที่ไม่ทันเลือกนะคะก็มากองไหนก็กองนั้นเลยนะโอเคอะกองหนึ่งมาดูกันค่ะว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังขอดูพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยนะคะว่าเขา <laughs> ตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังกองที่หนึ่งอ่า ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังต้องบอกเลยมีลุ้น <laughs> งานนี้มีลุ้นดูเหมือนว่าเขาจะมีใจให้กับคุณแล้วนะเออ ดูจากพลังงานตรงนี้กองที่หนึ่งมีโอกาสว่าเขาน่าจะเริ่มมีใจเริ่มรู้สึกดีเริ่มให้ใจคุณแล้วเออ มีโอกาสว่าเขาเริ่มจะตกหลุมรักคุณแล้วแต่คนคนนี้ดูเหมือนมีช้อยมีทางเลือกเนาะนะ เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะมีช้อยมีทางเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถามว่าเขาตกหลุมรักคุณหรือยังต้องบอกว่ามีโอกาสแล้วนะเออดูเหมือนเขามีมีใจหรือถ่ายเทพลังงานความรู้สึกดีๆมาให้กับคุณแล้วนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะคะเออว่าเขามีใจให้กับคุณแล้วจริงๆไหมเออดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกว่าเริ่มมีใจแล้วแต่ยังสับสนอยู่ลึกๆหรืออาจจะยังลังเลหรืออาจจะยังไม่แน่ใจหรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับความรักมาก็ได้นะก็เลยทำให้สับสนลังเลแต่ถ้าถามว่ามีใจแล้วหรือยังต้องบอกเลย <laughs> มีใจแล้วจ้ะนะเริ่มแล้วแล้วเริ่มตกหลุมรักคุณแล้วเริ่มมีใจแล้ว ความรู้สึกดีๆที่มีให้คุณมันวูบวาบวูบวาบ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วน่าจะเริ่มตกหลุมรักคุณแล้วหรือว่ารู้สึกมีใจให้กับคุณบ้างแล้วแหละดูจากพลังงานตรงนี้ทีนี้ถามหน่อยทำยังไงที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณมากขึ้นขอดูพลังงานหน่อยทำอย่างไรต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคนคนนี้เป็นคนใจอ่อนค่ะเป็นคนใจอ่อนเป็นคนจิตใจดีนะคะยิ่งคุณพูดดีคิดดีทำดีกับเขาพูดเพราะๆพูดหวานหวานนะถ้าคุณพูดจาดีอ่อนหวานพูดจาคะขาคับผมอะไรต่างๆพูดอ่อนโยนอ่อนหวานพูดเพราะนะมันจะได้ใจ หัวใจมันจะกระชุ่มจากช่วย <laughs> นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยยิ่งพูดจาดีอ่อนหวานแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเขาเนี่ย มีโอกาสว่าเขาจะยิ่งตกหลุมรักคุณอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยวิธีที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณเพิ่มเติมอีกสักหน่อยต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะเคยเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมาถ้าคุณทำให้เขารู้สึกมั่นอกมั่นใจหรือเป็นพวกเดียวกับเขาได้รับฟังเขาได้ทำให้เขารู้สึก รู้สึกว่าคบกับคุณแล้วมันไม่เหมือนคนที่ผ่านๆมานะรู้สึกว่าคบกับคุณแล้วมีแต่ความสบายใจมีแต่ความมั่นใจมีแต่ความมั่นคงคุณจะได้ใจและจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณไปเต็มๆเนาะกองที่หนึ่งนะดูจากพลังงานตรงนี้นะมีโอกาสมีโอกาสอ่ะกองที่หนึ่งนะสมหวังนะสมหวังนะอ่ะต่อมาค่ะกองที่สองกองที่สองพร้อมไหมกองที่สอง พร้อมแล้วสู้ๆนะสู้ๆมาให้หมอหน่อยสติกเกอร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยน่ามาแล้วคุณโสภิต นะสู้ๆแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์นะคนละหนึ่งแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคโอเคโอเคคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์เนาะอ่าแชร์แชร์ไปแชร์แชร์ไปนะคะ ตอนนี้อยู่ใน topic นะคะว่าเขาตกหลุมรักคุณหรือยังนะแล้วก็วิธีการที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะคะตอนนี้อยู่ที่กองที่สองเนาะใครที่เข้ามาจังหวะนี้นะคะคุณเป็นกองที่สองทันทีนะไม่ต้องเลือกเลยนะ <laughs> เนาะโอเคพร้อมแล้วนะจะเริ่มกองที่สองเลยละกันนะคะอ่ะมาดูกันค่ะกองที่สองเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังขอดูพลังงานหน่อยเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังโอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลือกกองสองนี้มีโอกาสว่าเขาน่าจะตกหลุมรักคุณก็ให้แล้ว อันนี้พลังงานต้องบอกเลยเขามีความรู้สึกดึงดูดคุณมากเลยนะกองสองนะเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลยตอนนี้นะมีโอกาสว่าเขาตกหลุมรักคุณให้แล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะเออขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะเนาะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณโอ้โห ต้องบอกเลยกองสองนี่เหมือนกับว่าความรักเป็นแบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันนะเขารักคุณหรือตกหลุมรักคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะงงงกับตัวเองเหมือนกันแต่รู้ตัวอีกทีคือตกหลุมรักคุณไปแล้วอ่ะเออดูจากพลังงานตรงนี้ปุบปับฉับพลันนะอยู่ๆก็รู้สึกดีกับคุณอยู่ๆก็คิดถึงขึ้นมาอยู่ๆก็มองอะไรเป็นหน้าคุณเออดูจากพลังงานตรงนี้ตกหลุมรักคุณให้เขาแล้วนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้กองสองมีหวังว่าเขาน่าจะ เขาเขารู้สึกอย่างรุนแรงในเรื่องของความการตกหลุมรักคุณนะและดูเหมือนกับว่าเขาจะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยความสัมพันธ์นี้ด้วยเออ เขาตกหลุมรักคุณแล้วกองสองนะตกหลุมรักแบบปุบปับฉับพลันมันเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเหมือนบุพเพสันนิวาสหรือว่ามีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณแบบปุบปับฉับพลันแล้วมีโอกาสว่าจะ take action อะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ด้วยเอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยทำอย่างไรให้เขาตกหลุมรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มนะเออดูพลังงานขอดูพลังงานหน่อยโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย จริงๆคนที่เลือกกองนี้นะคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละนะคะคุณแค่เป็นตัวของตัวเองของคุณแบบนี้แหละคุณก็ทำให้เขาแทบคลั่งและตกหลุมรักคุณเขาให้แล้วและยิ่งถ้าเกิดคุณมีทิ้งระยะห่างให้เขาอีกสักหน่อยนะเออไม่ตามเขามากเกินไปหรืออยู่ๆหายไปบ้างนะแวบๆมาๆหายๆมันจะทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งเอออ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะคะว่าเขานะทำอย่างไรจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊ม พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะนะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายการงานการเงินทำให้ตัวเองเจริญเติบโตก้าวหน้าเข้าไว้ยิ่งคุณมีพลังงานที่ดียิ่งคุณมีชีวิตที่ดียิ่งคุณดูฉลาดดูแบบพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อนดูทำชีวิตของตัวเองให้เจริญเติบโตก้าวหน้าอยู่สม่ำเสมอเสน่ห์คุณยิ่งมาออร่าคุณยิ่งเกิดเขาจะยิ่งตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าคุณจะมีความคิดที่ดีมีชีวิตที่ดีแล้วมันดูเซ็กซี่สุดๆไปเลยจ้ะ เนาะโอเคกองสองรับคำทำนายไปนะรับคำทำนายไปนะรับคำทำนายไปนะอ่ะโอเคโอเค สุดท้ายแล้วกองที่สามกองที่สามอยู่ไหม มาลุ้นกองที่สามที่เลือกลุ้นมาก <laughs> กองที่สามลุ้นมากกองที่สามค่ะ <coughs> กองที่สาม love you มา love you หนึ่งสองสามเห็นไหมเออเพิ่งมาเลือกกองสามแล้วกันถูกต้องเลยค่ะนะคะกองสามนะคะกองสามกองสามทำสติกเกอร์ love มาให้หมอหน่อยนะคะแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์มาไม่ทันเป็นกองสามเลยจ้ะที่รักนะอ่านทำไมเนี่ยหมออ่านเลยนะคุณอ่านทำไมเนี่ยชอบชื่อจังเลย ก็เขาอยากรู้จักตัวเองอ่ะเขาก็อ่านนะสิ <laughs> นะโอเค love love มาแล้วนะอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะโอเคกองสามพร้อมนะพร้อมนะอืม ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยโอเคอ่ะเริ่มต้นกันเลยกองที่สาม <coughs> กองที่สามเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังขอดูพลังงานหน่อยกองที่สามเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังขอดูพลังงานหน่อยอืม ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้วหรือยังต้องบอกว่าดูเหมือนว่าเขาเริ่มสนใจคุณเล็กๆน้อยๆนะคะเฮ้ยดูเหมือนกับว่าเพื่อนเขาจะเชียร์คุณด้วยนะ <laughs> เพื่อนฝูงคนรอบข้างอาจจะเชียร์คุณด้วยนะเออเขาอาจจะยังไม่ได้แบบตกหลุมรักคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องบอกว่าเขาเริ่มสนใจแล้วมันเหมือนกับคนรอบข้างเขาอะเชียร์เขาเชียร์คุณนะให้เขาเออดูจากพลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้เอาเริ่มสนใจเด้อเริ่มสนใจเด้อนะเริ่มสนใจเริ่มรู้สึกดีๆคือเพื่อนเชียร์กองเนี้ยเพื่อนเชียร์คนรอบข้างเชียร์คนรอบตัวเชียร์สุดพลังนะมีกองเชียร์มีแบบว่าหัวหน้าเรือนะคะเออมีกับมีกัปตันคอยพายเรือให้ <laughs> เนาะแจมาแจจ้ำจึกเลย <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เพื่อนและคนรอบข้างเชียร์คุณให้กับเขา นะเออแล้วดูเหมือนกับว่าเขาก็เริ่มรู้สึกดีๆกับคุณแล้วด้วยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอืม ดูจากพลังงานตรงนี้น่าจะเริ่มรู้สึกดีๆแต่เป็นไปได้ว่านะเขาน่าจะยังรู้สึกสับสน หรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักหรืออาจจะมีความสับสนหรือมีกำแพงในใจอะไรบางอย่างเนาะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสนในในเรื่องของความรู้สึกเนาะเออ ถามว่าตกหลุมรักหรือยังต้องบอกว่าเริ่ม เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มให้ความสนใจเริ่มรู้สึกดีๆมีความรู้สึกดีๆกับคุณมาแล้วแล้วแถมมีกองเชียร์อยู่รอบข้างนะมีกองเชียร์อยู่รอบตัวอีกต่างหากเนาะอ่ะทีนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยทำยังไงล่ะจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณขอดูพลังงานหน่อยกองที่สามจะทำยังไงให้เขาตกหลุมรักคุณอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าจะทำยังไงให้เขาตกหลุมรักคุณต้องบอกว่าคนคนนี้เขามีความไม่มั่นใจในเรื่องของความรักหรือมีกำแพงในใจหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง สิ่งที่จะทำให้คุณ เอ่อทำให้เขาเนาะตกหลุมรักคุณได้เนี่ยคุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาทำให้เขารู้สึกว่าความรักไม่ใช่เรื่องน่ากลัวจ้ะเธอจ๋านะทำให้เขารู้สึกว่าคนดีๆก็มีอยู่บนโลกใบนี้ก็คือฉันนี่ไงนะ <laughs> เนาะต้องทำให้เขารู้สึกแบบนี้ให้ได้นะเออนะพูดดีคิดดีทำดีกับเขาค่ะแล้วก็ทำเป็นพลังงานบวกให้เขานะเขาจะตกหลุมรักคุณอะไรอีกที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณขอดูพลังงานหน่อยอืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคนกองนี้บางคนยังลืมคนเก่าไม่ได้แฮะคนที่คุณนึกถึงอ่ะบางคนยังลืมคนเก่าไม่ได้หรืออาจจะยังฝังใจกับเรื่องเก่าๆความรักเก่าๆมันทำให้กลัวมันทำให้สับสนหรืออาจจะยังลืมคนเก่าๆไม่ได้สิ่งที่จะทำให้เขานะตกหลุมรักคุณคือคุณอาจจะต้อง พัฒนาตัวเองหรือทำให้ตัวเองมีคุณค่ามีเสน่ห์นะให้เขาเนี่ย ทำให้เขาสนใจหรือทำให้เขามีความสุขกับปัจจุบันให้ได้นะทำให้เขามีความสุขหรือมีความสนใจนะหรือว่ามีความรู้สึกสบายใจกับคุณ ที่เป็นคนในปัจจุบันให้ได้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะทำยังไงให้เขา เอ่อตกหลุมรักคุณดูจากพลังงานตรงนี้ใช้เวลาหน่อยนะคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าใจเขามีความขุ่นมัวหรือว่ามีความแบบปิดกั้นหรือว่ามีกำแพงเยอะอะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเยียวยาเขาได้คือต้องให้เวลาเขาไม่รีบร้อนไม่เร่งรีบกับเขาและเติมพลังใจดีๆให้กับเขาเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเขาอยู่กับเขาในทุกสถานการณ์ เหมือนกับว่าอยู่กับเขาบางคนเนี่ยคนที่คุณชอบอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะคุณดูดีๆเพราะนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณอยู่กับเขาเสมอให้กำลังใจคอยให้กำลังใจคอยรับฟังคอยเป็นพลังงานบวกคอยทำให้เขายิ้มร่าเริงแจ่มใสได้เนี่ย เมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้เขามั่นใจไปเรื่อยๆทำให้เขามีความรู้สึกดีๆไปเรื่อยๆอ่ะ มีโอกาสที่เขาอ่ะจะเห็นคุณอยู่ในชีวิตตลอดเวลานะคะแล้วก็มีโอกาสว่าเขาเนี่ย จะ ตกหลุมรักคุณทีละเล็กทีละน้อยคนนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยในการที่จะตกหลุมรักนะแต่ถ้าเขารักใครแล้วเขารักจริงแล้วเขารักฝังใจมากเลยนะคนเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้วิธีที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณคือการพูดดีคิดดีทำดีและอยู่เคียงข้างเขาเสมอนะคะให้กำลังใจเขาไปอย่างไม่รีบร้อนไม่เร่งรัดไม่เร่งรีบแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะตกหลุมรักคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขารู้สึกดีที่มีคุณแล้วแหละเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยที่ หัวใจของเขาจะต้องสะเดาะกรหัวใจเขาให้เขาเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนาะโอเค ครบถ้วนทั้งสามกองนะคะโอเคโอเคอ่ะห้านาทีทองแล้วกันเนาะเดี๋ยวหมออาจจะต้องขออนุญาตไปนะคะแต่ว่าก็จะดูให้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาได้เลยนะคะจองคิวนะจะมี ค่าครูเนาะส่วนใครที่อยากจะดูแบบฟรีรอไลฟ์สดแบบนี้นะคะโอเคเพิ่งมาไม่ทันดูเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมีคลิปสั้นๆเนาะอยู่กันคนละภาคเลยใช่ไหมโอเคขอบคุณตรงมากครับใช่เลยยังคุยกันอยู่เลยปล่อยให้เขาไปเจอคนดีๆได้ไหมแม่ได้สิจ้าหนูเลือกได้เสมอนะชอบคุณหมอมากขอบคุณนะครับ โอเคโอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะปล่อยเขาไปเจอคนดีๆเถอะ <laughs> โอเคหนูเลือกได้เสมออยู่แล้วเนาะใช่ไหมเรามีสิทธิ์เลือกเสมอนะไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเอ่อจะมีคลิปสั้นๆเนาะตัดมาให้นะคะชอบเขาโอเค นะคะ อ่ะ ห้านาทีทองเนาะหมอขอห้านาทีนะคะก็จะดูแบบเร็วๆให้เวลาดูส่วนตัวจะไม่ได้ดูเร็วแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ดูเพื่อที่จะได้ดูได้เยอะคนหน่อยเนาะก็จะรีบดูให้พิมพ์ชื่อแล้วก็คำคำถามเนาะห้านาทีเท่านั้นนะคะส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวทักข้อความมานะก็จะมีค่าครูใครอยากดูฟรีรอไลฟ์สดแบบนี้นะคะอ่ะเริ่มต้นเลยละกันนะโอเคโอเคใครมาไม่ฟังไอ้ไม่ทันฟังทีแรกนะคะก็รอดูคลิปตัดสั้นๆนะคะโอเคคุณบีมแฟนเก่าชื่อปิงตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณดูจากพลังงานยังรักยังมีความผูกพันยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะคุณจิ๋วถ้าเกิดจะดูเนื้อคู่หมอแนะนำดูดูส่วนตัวนะคะคือที่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะเวลาดูเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่เนี่ยเป็นภาพรวมของชีวิตต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดต้องใช้หลักการทางโหราศาสตร์ลงรายละเอียดลึกแล้วก็ดูค่อนข้างนานนะคะต้องต้องดูแบบนั้นนะไพ่เนี่ยเป็นการทำนายในระยะสั้นเต็มที่ก็ปีสองปีเท่านั้นเองนะไม่ใช่ภาพรวมของชีวิตเพราะชีวิตเราไม่ได้มีแค่ปีสองปีแนะนำถ้าเกิดจะดูเนื้อคู่ดูส่วนตัวไปเลยเนาะโอเคอ่ะคุณอ้อการเงินเป็นอย่างไรการเงินอ่ะดีสิดูจากพลังงานมีโอกาสมีเงินไหลกองทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเด้อนะโอเคคุณฟิลคนคุย จะชัดเจนกับคุณหรือเปล่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันค่ะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขาก็กำลังพยายาม take action หรือทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนอยู่นะ คุณเก๋คนคุยที่คุณนึกถึงมีโอกาสพัฒนาไหมอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าคุณทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณได้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะชัดเจนอยู่นะเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันมีทั้งความรักความหลงปนๆกันไปอยู่ในช่วงเวลานี้ ยิ่งถ้ารักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆมีโอกาสที่จะชัดเจน หรือมีโอกาสที่จะพัฒนาเนาะโอเคโอเคอ่ะต่อมาค่ะ คุณฟิลหมออ่านไปแล้วเนาะคุณแพรวันนี้แฟนจะมาหามาง้อคุณไหมเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับท่าทีคุณด้วยนะ มีโอกาสที่เขาจะมาหามาง้ออยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าท่าทีของคุณไม่ welcome เนี่ยเขาก็อาจจะกลัวๆไม่กล้าเข้ามาเด้อนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ คุณเรมิกแฟนที่แยกกันไปจะวนกลับมาอีกไหม ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูเหมือนคุณมีมีโอกาสที่จะวนกลับมาอีกเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามามากกว่าด้วยนะ อืม ต่อมาค่ะ ต่อมา คุณตา ใช่ไหม คุณตา คุณตาคนคุยตอนนี้เขาจริงใจไหมใช่ไหม จริงใจไหมต้องบอกว่าก็จริงใจในระดับหนึ่งแต่ก็ยังเป็นการเอ่อศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจเนาะเออจริงใจในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ ยังยังเหมือนอยากดูดูคุณไปก่อนนะคะเนาะโอเคพิมพ์ชื่อมาให้หมอด้วยนะคะหมอจะได้รู้ชื่อจะได้เรียกชื่อถูกเนาะคุณมอเตอร์ คุณมอเตอร์ผมเงียบไปคนคุยชื่อ แหน่ใช่ไหมเขาคิดถึงคุณไหม ดูโอคิดถึงค่ะดูจากพลังงาน คิดถึงนะคิดถึงแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณด้วยนะคุณอ้อหมออ่านไปแล้วนะคุณอ้อนะคุณเจมนนะคะการเงินนะคะการเงินดูจากพลังงานดูจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามานะมีเงินมีทองนะคะมีเงินมีทองมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงถ้าทำธุรกิจมีโอกาสมั่นคงเนาะคุณโบจะได้ทำงานที่อัสราไหมมีโอกาสได้ทำค่ะคุณไอซ์ทะเลาะกับแฟนจะเลิกกันไหม ยังไม่เลิกนะยังคุยแบบทำความเข้าใจกันได้อยู่นะคะคุณตองคนคุยเขารู้สึกยังไงกับคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณด้วยนะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะเออขอให้รักษาเสน่ห์ของคุณต่อไปแต่บางครั้งบางทีเขาก็ดูคุณไม่ออกเหมือนกันเนาะว่าคุณคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเป็นอย่างไรเนาะเออมีความรู้สึกแบบนี้นะคุณออยเขาจะกลับมาหาคุณไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ายังไม่ขึ้นพลังงานของการกลับมาที่ชัดเจนแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอย่างเต็มที่หรือหรือว่าทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์เยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่เพราะว่าเขายังลังเลสับสนอยู่นะคุณฟิล์มความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้ในเรื่องของความรักครั้งนี้เนาะเอ้ยดูก็โอเคนะเออยิ่งถ้าเกิดว่าทำความรู้จักทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับจูนกันเนี่ยต้องบอกเลยความรักค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะแต่ต้องบอกว่าขอให้สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายจะดีเพราะว่ามันมีความรักความหลงปนๆกันไปนะถ้าเกิดว่าเป็นรักษาความสม่ำเสมอได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะคุณจิ๋วผลงานที่กำลังจะส่งจะผ่านไหมใช่ไหม เอ่อ โอกาสผ่านมีนะแต่ระวังอย่าประมาทไพ่ขึ้นพลังงานให้ระวังเรื่องของความประมาทประมาทและส่งผลเสียนะแต่มีโอกาสผ่านค่ะมีโอกาสผ่านคุณอลิสนะ นักบินเนี่ยเขาจริงจังอ่ะคุณหรือเปล่าใช่ไหม ดูจากพลังงานตรงนี้เขายังดูดูคุณอยู่นะมีความจริงจังในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขายังเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวคุณเหมือนกันเนาะคุณก๊อตความรักจะเป็นอย่างไรถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดโสดอยู่จะมีคนเข้ามาถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่ามันยังทรงๆอยู่เนาะเออส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเติมความหวานกันหน่อยจะดีนะคะเออคนเหมียวคนเก่าจะกลับมาไหม มีโอกาสในอนาคตนะไพ่ขึ้นพลังงานของการหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่นะคะเออมีโอกาสว่าในอนาคตอาจจะหมุนเวียนวนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเคขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะคะก่อนจะหมดเวลาไปนะคะคุณ เอ่อจุ๋มคนคุยเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ คนคุยรู้สึกอย่างไรดูดูจากพลังงานตรงนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะคนคุยรู้สึกดีรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็อยากจะ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคุณด้วยเหมือนเขารู้สึกดีๆแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีๆเนาะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะคะลูกสาวกำลังทำธุรกิจออนไลน์นะคะคุณเจมนเนาะ มีโอกาสรุ่งไหมรุ่งค่ะดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งต้องบอกว่าคนในครอบครัวช่วยเหลือหรือให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำดีๆมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองนะคะเอออย่างน้อยก็ทำให้มันอาจจะไม่รุ่งเรืองพุ่งพรวดนะแต่มันจะมีเอ่อค่อยๆเอ่อค่อยๆเจริญเติบโตหรือมั่นคงได้นะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆคุณมุกนะเออ เขาจะทำสำเร็จไหมเนาะแฟนเตือนแฟนเก่าให้เขาสวดมนต์เนี่ยเขาจะทำสำเร็จไหมสำเร็จค่ะเนาะโอเคน่าจะครบถ้วนนะคะขออภัยจริงๆอาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนนะคะเป็นนาทีทองเนาะส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคะทักมาส่วนตัวนะคะมีค่าครูนะคะส่วนใครที่จะรอแบบแบบฟรีเนาะรอช่วงไลฟ์สดนะคะจะดูช่วงไลฟ์สดให้นะคะห้านาทีทองนะคะเวลาดูส่วนตัวจะไม่เร็วแบบนี้เนาะมันจะอ่านรายละเอียดแล้วก็เปิดไพ่มากกว่าหนึ่งใบนะคะก็จะให้ detail มากกว่านี้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการทักทายขอบคุณทุก การติดตามขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์ขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้นะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยทุกขอบคุณที่ติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆแล้วก็ไลฟ์ดีๆให้กับทุกๆคนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลัง happy ในวันหยุดนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย